โอ้โหเบส
ไม่สิ
เกือบโดน
คนละตัวอามคนละตัวอาม
ซี่กับดอเรีย
นี่นะ
เลิศ
โดนอีโตโร่เข้า
ยินดีต้อนรับสู่
เออ
ROV
เวนดี้บอกว่าให้มันเอาพวกเรา
มีระเบิด ที่ระเบิดอะไรนะ
เตอร์
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เออฉันบอกแล้วให้เอาอลิสเตอร์
ใช่เขาหมายถึงเธอให้เอาเลสเตอร์พี่เก่ง
เหรอ
ใช่
ใช่ฉันหมายถึงเมดนี่แหละ
เออเธอจำไม่ได้เหรอว่าอลิเตอร์ฉันเล่นแล้วมันเป็นยังไงอะฮะ
เอ้ยตานั้นเธอก็
ก็พลิกล็อกชนะไงตานั้นน่ะ
เออตานั้นเธอก็ชนะนะ
เธอคือแบกเลยนะ
อ่า
อีซี่จะเข้ามารุมเหรอ
เธอ มาจับทิ้ง ทิ้งไม่รู้อีไหนจะเข้ามาบ้าง ทำไมมันหายอะมันเข้าแดงหรือเปล่า จบล่างนะ ไม่เอาบูอ่ะ
แป้นแปล เขาเห็นฉันเห็นนะเขาเล่นนะเขามาตีตัวนี้ก่อน เขามารุมตีนกก่อนแล้วก็ค่อยไล่ลงไป
ช่วยด้วย
มันจบล่างนะครับ รออยู่
ดู buff แดงให้ที ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่บวกกับอีเทล
ต้องออกแต่เลือดช่วยแหละตอนนี้
งัดมันเออเลิศมาก งัดมัน ฆ่ามันฆ่ามัน
ยิงมาเร็ว
ไปแล้ว
เออเมดมาเติมช้ามากเลย
เอ้ยได้
โอ้โหเบส
ไม่สิ
เกือบโดน
คนละตัวอามคนละตัวอาม
ซี่กับดอเลีย
นี่
เลิศ
เขาตกลงกันได้เว้ยตกลงคนละตัว
คนละตัวอะไรแต่มันไปได้เฉยเลยงงมาก
เพื่อนเอาไป
สำนึกไว้นะที่กูต้องเข้ายกให้มึงเพื่อให้มึงได้ double kill
เออ
เออ
เออเอาเข้าเข้าเข้า โอ้
จริงไหว
ไปก่อน ช่วยนาง
Has been defeated. Dragon สิ่งที่มีเลือดออกถูกฆ่าได้ทั้งนั้น
มันก็
ตาก่อนแพ้แล้ว
บุบบับว่ะ
เลือด
เออ
ไม่มีอันติใช่ไหม
อีเทลอีเทล
ผลไม้พิเศษ
ฉันไม่มีเลือดว่ะ
ทะเลทรายอันกว้างใหญ่ของอันดูรา
คิกซี่นะ
อืม อะไรลูก ดับเบิลคิว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อีพิกซี่อัน ฟิกค่ะ
ติดฟิกสองรอบด้วยเป็นไง
เออ โซโล่อยู่ดีไหมมันโหดไหม
ความเชื่อใจนั้น ราคาแพง
อ่ะน้องไม่มีสิ่งที่ความลับ
ฮะกลัวผมปะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใครก็ได้ที่อยู่เลนโซโล่
อะไรอยู่ในโซโล่อะ
มัน
เรียสี่นะสี่วิสี่วิสองวิ
เยอะ
แล้ว
เฮ้ยมัน
ตายเลยเหรอ
มันเรียนตีที่ระวัง
รีมันรีมันรีได้อีพิกซี่
ไหว โซโล่อีกตัวหนึ่งพี่ไหวครับไหว
ฉันไม่ได้แล้วนะ
อืมอืม
ถอยก่อน
ผมรับให้อยู่ ไม่เคยกดเหมือน
Your team has destroyed a tower.
ประกบดาบ
สาวแม่สาว
An enemy has been defeated.
บนนะ
มา
เลยไปบนเลย
อะไรอ๋ออีแป้น
ผลไม้พิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ของอันดูรา
โซโล่มันยังอยู่
อยู่กลาง
แยกออก
เปิดหรอกอ่ะ เบลลี่ช่วย
พี่ระเบิดพี่
ประกบดาบ จึงเตรียมพร้อมสำหรับไม่คาดคิดเสมอ
เลิศมาก
บรรยากาศ
เอาครับโอ้ยเฮ้ย
งั้นปะ
ด้วย
อืม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตั้งใจยิงไม่ทันเมื่อกี้
ความเชื่อใจ
ครับ
ราคาแพง
ไปเช็คตาอีเว็บก่อน
ถ้าถ้าอยู่นานน่าจะโดน
เพื่อน
แม่มาช่วยค่ายเทโอส
บอกแบบ
ไม่งั้นจะเสียป้อมว่ะฉัน อยู่ไม่ไหว
หากเป็นศัตรูแล้ว ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
เร็วไม่ดีครับ
ไปเอาดาร์กไป ไว้ที่มา
เธอช่วยฆ่าเหรอเธอปล่อยฉันวิ่งคนเดียวเหรอเนี่ยใจร้ายเหมือนกันนะ
เธอดูเลือดฉันสิ
ผลไม้วิเศษที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
เขาหลุดแล้วว่า
หินอัน
โอ้โห จะตายอยู่แล้ว
ไปไป โอ้มาไม่เอาไม่เอามัน
ฉันเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
เสียดายเมื่อกี้บิโลหมดตายแล้ว เออ
แกนสี่เก้าวิ
ก็ป้อมมันไปก่อน
แล้วมีผีไม่ไหวค่ะคนเดียวไม่ไหวค่ะ
รับกลาง กลางกลาง
ความเชื่อใจ
ระวังกิกซี่นะ
ราคาแพง
อืม
แกมันมานี่แล้ว
อืม
อีกสิ
ถึงสิ่งที่มีเลือดออก ข้าได้ไหม
มันจะตายมันจะตาย เออเออ
กระโดดมาฆ่าอีดอก
อีเทลฟรีอีเทลฟรี โอ้ยอีลิกเตอร์มันแซ่บเว้ย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อีเก่งบอกมึงใจร้ายมากมึงแอบ
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่
ไล่มันไล่ฆ่ากู
อ๋อ
หินอันดูรา
เมื่อกี้เห็นมันมาฉันก็แอบโอ้ยยีน่าเขาเอาอ่ะ
อะไรลอยผ่านจอกูวะ
คืออะไรอ่ะ
กระโดดมาฆ่ามัน
แป้นไปเอาดาร์กเอายังตีกับอีนั่นไม่จบอีกเหรอ
คืออะไรเนี่ยมันคือมันคืออันตีเหรอพี่ใช่ไหม
ไอ้มันคือท่ากับแท่นกระโดด
ออก
อ๋อ
กระโดดแท่นแล้วก็ฉันก็ไล่ลำ
จึงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
คือของเล่นของคนขายของเล่น
เฮ้ยเหยียบไปหมด
โอ้ยเหี้ยลอย ไปแล้ว
ว่าอยู่เมื่อกี้ตอนแรกพี่กั้นอยู่ตรงบัฟฟ้า
ฉันก็ลอยอีเทลปิดฉันจะเข้าไหม
ครับตัดเลือดผมจะได้แล้ว
คนล้วนมี
อุ้ยเทลตีแรงมาก
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตัว คนเดียว
เทลตีแรงมาก
ผมกำลังมาครับ
หากเป็นศัตรูแล้วที่จะเป็นศัตรู
ไปไปไปฆ่าอีเทลฆ่าอีเทล
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เทลทียกมันเลยนะ
ความเชื่อใจนั้น
เทลโอริ
ผม
ราคาแพง
อีกห้าวิพี่อีกห้าวิเป็น
โลให้แล้วเลิศ
ทางนั้นมีบิลโลเออเจอแล้ว
ฉันเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลิศ
โอ้โหดีนะดีนะเมื่อกี้มีตัดเลือดพอดีอ้าวตาย
เอ้าไม่โดน
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
บ้านแคปดีนะอีเดนช่วยตี
ตีดูดเลือดด้วย
หากเป็นศัตรูแล้ว
มันดูดเลือดน่าเกลียดเกินอีบิโล
เนี่ยโอ้ย
นี่คือราคา
ทำร่างพระ
ของโลกใบนี้
เล่นปะเล่นปะ
เมดโดนนะนะมาช่วยเมดข้างหลังหน่อยเหรอ
แล้วโอ้ย
น้องถอยกลับถอยกลับก่อนพี่ถอยรอบนะรอบด้วยตรงนี้
คุณดี้นั่นแหละ carry แยกดันในตำนาน carry ทำไมไม่เอาป้อมนี่แหละ
ถูกโจมตี และก้าวข้ามขีดจำกัด
เอาให้สะใจเลยไหมล่ะ
เอาให้ร้องซีดเลยล่ะ
ว้าย
ความเชื่อใจนั้นราคาแพง
โอ้โห
ดูมันรัวมากอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เทล
พี่เอนดี้คะอี
มันก็เยอะเกิน แป๊บหนึ่งนะแป๊บ อีเหี้ยมาเต็ม มันอันติแล้วมันอันติแล้ว
ตายแล้ว
อีทาเลียดิอีทาเลีย สักคนเออสักคนสักคนเออ ตามต่อ ว่าไม่สนุกเลย
อีดอกจะไปให้มันฆ่าทำไม
จะมีของแล้วนะ
ใช่อีเทลมีของมัน
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ไปโซนดาร์กไว้ก่อน โอ้มันเปิด
ว้าย
วาย
ออกถูกฆ่าได้
วายแรงมาก
แล้วไอ้อาร์มรวยอะไรขนาดนั้นนะเก้าพันเจ็ดเนี่ย
ไหน
หนึ่งนะกูเกินสักหกหกพันเอง
ผลไม้พิเศษ
ไม่ได้คนหาเงินเป็นเนี่ย
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หินอัมเบรา
ทำตัวหวานๆกัน
เธอมันตีมันตีเธอมันตีมันตีมันตี
มันอยู่ฝั่งเนี้ย
ตี
ไม่ติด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 
โดนอีโตโร่เข้าว่ะ
โลแรงอะไรขนาดนั้นวะ
อืม โดนพวกฉันโดนโตโร่เข้า
เอคิวนะ
โอ้ยวินโดมาวินโดมา
ผมนัดให้ได้นะไม่เอาอ่ะ
ไม่ไม่เอาหรอกเราตีไม่ไหว
ทุกคนล้วนมีสิ่งที่มีเลือดออกถูกฆ่าได้ทั้งหมด
เล่นนะอย่าตีคลิปนี้นะอย่าตีนะ
อืมมันออกเกาะสะท้อนด้วย
จงเตรียมพร้อมสำหรับเรื่องไม่คาด
เปลี่ยนรองเท้านี่ก่อน
แล้วโซโล่เตรียมโดดแล้ว
มันจะเกิดอะไรนะพี่
มาแล้วมันโดดใส่กูอีกแล้ว เฮียเอ้ย
เอาตัวโลกก่อน
ทำไม่สวยแล้ว
ฉลาม
เวนดี้เธอไม่ไหวหรอกอุ้ยเธอเธอเลิศเวนดี้เธอเลิศ
เวนดี้
มึงเจอจุกไหม ว้าย
โอ้ยเหี้ยดอกเดียวขี้แตก
ถอนปากโอ้
สามพัน
โอ้ยเชี่ยดาร์กเกิด
เธอเลือดโลด้วยแหละ
ไม่เมื่อกี้ถ้าฉันยิงไอ้นี่ได้อีกทีฉันจะสวนมัน
แล้วดาร์กเกิด
มันเอาไม่ได้หรอก ป่ามันก็ไม่อยู่
เหลือเทลนะพี่
อีเทลอยู่ข้างบนเมื่อกี้
มันโลนะ
โอเค
ไงเทลเทลก็จะตาย ไม่ไหว อีดาสิบห้าด้วยอีดอก
ปรารถนาอย่างเดียว
อีอาร์มยาวๆเลยข้างบน
จะไม่มีวันบรรลุ
อีโตโร่นะเหี้ยมากเลยเนาะ
ใช่
เข้าพวกเราข้างหลังอ่ะ
แล้วแรงด้วย
เกาะสะท้อนกับเกาะไฟเผาอะดิ
แล้วมันออกเกาะสะท้อนด้วยฉันยิงมันฉันก็เจ็บด้วย
ผลไม้พิเศษ
ก่อนนะออกไปเอาปลาฟ้าก่อนหรือโดนขโมยไปแล้ววะ
ที่หาได้เฉพาะในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ หิน
ยังอยู่
เอาเทียวเอาไปแล้ว
แดงแดงอีเต้นเมาแดง
เอามาเลยพี่แบง
อ่าได้
อยู่ขวา โดนเลย
ยาวยาว
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
อามยาว
ยาว
จุดตรงนี้เต็มเต็มไปหมดเลย
มีไม่มีพรุ่งนี้ไม่มี
เอออามมึงมาโซนอ่ะป้อมมึงแหกเลย เดี๋ยวมัวแต่โซน
ความเชื่อจำ
คุณด่วนเลย
เริ่ม
เทียวตายอีก
เออ อาร์มสู้ๆอาร์มพีไว้ลูกอาร์มพีไว้
เฮ้ยบิลโลมา
เออ อาร์มมาได้ที่ยูเนียได้นะ
เดี๋ยว
พี่อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีพี่โอเค
ใช่ สุดสุดสุด
ดีมากเลยอีแป้นที่ เมื่อที่เมื่อกี้เธอให้แดงฉันอะ
ไอ้มันมาแล้ว
เทลไม่อยู่นะ เทลไม่อยู่
เพราะว่าฉันได้มาแล้วฉันเอามายิงอีบิลโล
เอาปะ
จบเลยเหรอ
จบได้ จบได้
ม่วงเข้าไป
ตายนะเข้าสู่
อีดอกเราจะมาโซนอามไปตีป้อมนู่นเลย